โช้คอีกรอบหนึ่ง โอเคครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าครั้งครับเสียงเครื่องดังแบบนี้ก็คือว่าน้ำมันจากถังนะขึ้นมาคาบูเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็ทำการกำคันเร่งครับ เพื่อให้โช้คตีกลับเข้าไปครับตับแบบนี้ครับผม ก็สตาร์ทครับทีนี้มา